ค่ะ นางสาวอิงออนินตาค่ะ
ครับวันนี้คุณแนทมาเรียนหลักสูตรอะไรฮะ
สักคิ้ว3มิติ6มิติค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูดินแล้วก็ครูหญิงค่ะ
ครับหลัก สอนเป็นยังไงบ้างครับครูดินกับครูหญิง
ดีมากค่ะทำความเข้าใจได้ง่ายค่ะ
อ๋อเข้าใจง่ายด้วยใช่ไหมฮะแล้วคุณแนททราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจะสื่อใดครับ
ค่ะ จาก อินเทอร์เน็ตค่ะ
ก็คือ search หา
search หาใช่ค่ะ
แล้วได้ดูเปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมฮะ
คือไม่เอาเลย
ก็คือเจออันนี้แล้วสนใจก็เลยมาเลย
คือสนใจที่นี่เพราะคิดว่าเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดและเป็นสถาบันที่โอเคและ perfect
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรสถาบันเราบ้างฮะ
บอกตรงเลยว่าประทับใจทุกอย่างที่เห็นมาแม้กระทั่งว่า
ครับ
คุณครูทุกๆคน
ครับ
แล้วก็ที่โรงเรียน
ฮะ
แล้วก็เพื่อนที่เรียนร่วมกันใช่ค่ะ
ที่เรียนด้วยกันใช่ไหมฮะ สุดท้ายนี้จะให้คุณแนทฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
คือถ้าคุณคิด จะเรียนหรือสนใจที่จะเรียนสักคิ้ว3มิติ
ครับ
ให้คุณ search ดูใน Google
ฮะ
Eyebrow School
โอเค
นะคะ
ฮะ
แล้วก็ บอกเลยว่าตอนนี้จะมีเพื่อนอยู่เยอรมัน จะมาเรียนเพราะว่า
ครับผม สนใจ
พูดกับอาไว้เขาบอกว่าเขาจะมาเรียน
ฮะ
แล้วนี้พอปุ๊บเขาบอกว่าหลานสาวเรียนที่ไหนบอก Eyebrow ที่ กรุงเทพ
ครับผม
เขาบอกว่าเขาจะมาเป็นฝรั่งด้วยค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแนทมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ